กราบ อันนี้ กล่าวคำถวายคารวะพระรัตนตรัย แล้วก็อาจารย์เยเทเล แล้วก็อาจารย์เย อาจารย์นโม สามบท จากคารวะแล้ว ก็ออกพรรษา ว่าตามพระตามขันว่าตามจบแล้ว สาธุพร้อมกัน หลังจากนั้นก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนปัจจัย นะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ลาตลาตาเย
ปวาเทนะ
ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาลาทังขมัตุโนพันเต ลาตาตเยปวาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาลาทังขมัตุโนพันเต ลาตาลตเยปวาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาลาทังขมัตุโนพันเต เทเลปวาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาลาทังขมัตุโนพันเต เทเลปวาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาลาทังขมัตุโนพันเต
เทเล
ปวาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาลาทังขมัตุโนพันเต อาจาริเยปวาเดนิ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาลาทังขมัตุโนพันเต อาจาริเยปมาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาลาทังขมัตุโนพันเต อาจาริเยปวาเดนะ ดาวาลตเยนะกตัง สัพพังอปาลาทังขมัตุโนพันเต เอาหมู่ลงพร้อมกัน
อหังขมามิตุมเหหิติเมขมิตัมบัง
อามะพันเต
เอวังเหตุเอวังโหตุโยจะปุเปปมาชิตวาโสมังโลกังปภาเสติอภาวุโจวตันติมา ยัสสะปาปังกตังกัมมังกุสเรนะปะหิยติโสมังโลกังปภาเสติอภาวุโจวัตันติมา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปชายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
ถวาย
นำเอานะโมพร้อมกัน แล้วก็ จะมีผู้ผ้ากาวออกพรรษา แล้วเดี๋ยวออกพรรษาแล้วถึงจะได้ถวายผ้า จะนำพรรษา
ออกก้อนเฮือถวายก้อนเลย
ออกก้อนจังถวาย
มันตั้ง
เอาว่าไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะ
โอ้ยป้อเลยดิ
พ่อเอา
เอามาป้าผู้พระ
สังฆัมพันเต
สังฆัมพันเต
ปวาเรมิ
ปวาเรมิ
ทิเถนวา
ทิเถนวา
สุเตนวา
สุเตนวา
ปาริสังกายวา
ปาริสังกายวา
วะทันตุมัง
วะทันตุมัง
อายสมันโต
อายัสมันโต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปทายะ
อุปทายะ
ปัสสันโต
ปัสสันโต
ปาริสังกาปาริสังกา
ปาริสังกาลิสามิ
ปาริสังกา
กาลิสามิ
ปาริสังกาลิสามิ
กาลิสามิ
ทุติยามปี
ทุติยัมปี
พันเตสังฆัง
พันเตสังฆัง
ทิเถนวา
ทิเถนวา
สุเตนวา
สุเตนวา
ปาริสังกายวา
ปาริสังกายวา
วะทันตุมัง
วะทันตุมัง
อายัสมันโต
อายัสมันโต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปทายะ
อุปาทายะ
ปัสสันโต
ปัสสันโต
ปาริ
ปฏิก
ปฏิกาลิสามิ
ปฏิกาลิสามิ
ตติยามปี
ตาติยัมปี พันเต
พันเตสังฆัง
พันเตสังฆัง
ปวาเรมิ
ปวาเรมิ
ทิเถนวา
ทิเถนวา
สุเตนวา
สุเตนวา
ปาริสังกายวา
ปะริสังกายวา
วะทันตุมัง
วะทันตุมัง
อายัสมันโต
อายัสมันโต
อนุกัมปัง
อานุกัมปัง
อุปัฏฐายะ
อุปาทายะ
ปัสสันโต
ปัสสันโต
ปฏิกริสามิ
ปฏิกริสามิ สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ถวายอันนี้บัด
อะนะโม
นะโมก็ว่าแล้วละ
เอา
เชื่อแล้ว
เอาว่าตามเด้อ
ว่าตามเด้อ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
วัสสาวาสิกากิวลานิ
วัสสาวาสิกะจีวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วัสสาวาสิกากีวลานิ
วัสสาวาสิกะจีวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ผ้าจำนำพรรษาทั้งหลายเหล่านี้
ผ้าจำนำพรรษาทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ผ้าจำนำพรรษาทั้งหลายเหล่านี้
ผ้าจำนำพรรษาทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ เอาสาธุครับ
ถวายบัด
เอาพอได้มีผ้าผู้ใดเข้าไปเอาไปถวาย
ปัจจัยก็ไป
ถวาย
เอาไป
เอาไปผ้าจำนำพรรษาเข้าไปยับเข้าไปยับเข้ามา
ยับเข้ามาตั้งใจ
เอาไปถวาย
ถวายปัจจัยถวายที่หลัง
เอาไปเอาผู้ใดเข้ามาผู้ใดผ้าจะนำพรรษา
ถวายตัวองค์ไหม
ถวายองค์ละผืน
องค์ละผืน
องค์ละผืน
นี่คนเอาเข้าไป
เอาไป
ตำเนียนปัจจัยไปถวาย
เนี่ยเข้าไปผู้ใดปัจจัยมีซอง
ปัจจัย
เอาไปถวาย
บ่ใช่จานก็ได้ดอก
ปัจจัยก็ถวายตัวองค์ละซอง
องค์ละอันไหมองค์ละสองไป
ถวาย
อันถวายองค์คนเลยน่ะ
ถวายไว้หันละปัจจัยหันเอาไปเอาไป
ใบ อาจารย์ใบปัจจัยทั้งหันนี้น่ะ
เอาไป
เทียนแขกก็มาถวาย
โทษอีแพมก็มีผ้า กันนมัสสาติ
เขียนกระดาษ
เอาจับคนละข้างก็ได้ ตัวบ่ก็เมียนน่ะ
เออ ไปเข้าไป
เทียนก็ถวายเพิ่นเลย
กราบถวาย
เอาขึ้นมา
ไป เอาไปเขา
เอาเทียนขึ้น
เออ วางไว้หั่นละ
เจ้าวางตั้งหั่น เอาอันนี้แหละตั้งผ้าให้เพิ่น
เอาตั้งขึ้นถวายผ้าเพิ่น
มีกระดาษอีก
เออ นั่นเพราะหั่นละ ให้อีแพมเข้าไป
กระดาษเขียน
วางไว้หั่นละ
1,700
ให้แพมเข้าไป
เอาถวายเพิ่น
ไผเขาบ่ทันแล้วสิ
ไปเถอะ เบิดไปผู้ใด
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
บ้านพ่อได้อยู่
อะไรพ่อวะ
เบิ่งเอาโลด มึงเล่นบ่ดี
เออ พิจารณาเอา วัดเจ้าของดอก ถือว่า
มึงถวายองค์เดียวติ มึงบ่ให้
เน้นหนักเอาใจเป็นหลัก
เอา มึง โอ้ย ก็บ่บอกมันเนาะสู
แม่นบ่ใส่
เอา อยู่บนสองเด้ อยู่บนกับสอง อยู่บนกับสอง
อันปัจจัยเพิ่นเก็บกันอันของ
ใจดีก็ดี
ญาติโยมมันได้ 1,790 ป้าจะไป
อาจารย์ อาจารย์เงิน 870 บาทเด้
ก็ขอนำกันนี่ละ
เอาของนำกัน
ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งก็มีผู้ถวายค่าน้ำค่าไฟบ่จักบาท ว่าที่นี่สิเว้าเรื่องสังฆัมภันเตให้ฟัง เมื่อกี้เว้ากันทุกคนเหรอเด้ ทิฏเฐนะวา สุเตนะวา แปลว่าความเห็น ความเห็นที่เฮาคิดบ่ถูก คิดบ่ต้อง ก็สามารถที่สิให้เพิ่นบอกได้ แสดงว่าอาจารย์ให้ต่อไปเครียดบ่ได้เด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาปวารณาตัวไว้แล้วว่า อันไหนไม่ถูกไม่ควร ให้ครูบาอาจารย์บอกได้ สอนได้ ดุด่าว่ากล่าวได้ นั่นเด้ ความหมายของคำว่าปวารณา นั่นล่ะ เพิ่นเป็นหยังจั่งว่าให้ปวารณา คำออกพรรษาบ่มี แต่ว่าเพิ่นให้ปวารณามื้อออกพรรษา เป็นหยังเพิ่นจั่งให้ปวารณา เพราะว่าคันคนเฮามันบอกกันบ่ได้ มันไปสู่ความดีบ่ได้ มันเฮ็ดความดีบ่ได้ หาลางเทื่อเฮาบ่มีสติ เฮาบ่ฮู้ เฮาฮู้บ่ถึง ความบ่มีสติของเฮา เฮาก็คิดบ่ได้ คันผู้อื่นบอกนั่นมันดี เพราะว่าหยัง เฮาสิได้คิดได้ เฮาสิได้ฮู้ว่า เออ คนสมัยก่อน ครูบาอาจารย์สมัยก่อน คันเพิ่นบอกกัน เพิ่นสิขอบคุณกันโลดเด้ เพิ่นสิสาธุโลด คนทุกมื้อนี่บอกกันบ่ได้เด้ บอกกันมีแต่สิเครียดโลด มันบ่แม่น บ่ได้ถืก ตามหลักพุทธศาสนาเพิ่นบ่ได้บอกว่าจั่งซั้น สิเป็นโยมก็ซ่าง เป็นพระก็ซ่าง คันเฮ็ดบ่ถืกเพิ่นให้ตักเตือนกันได้ บอกกล่าวกันได้ แนวใดมันถืกมันต้อง เพิ่นให้เฮ็ดแนวนั้น นั่นแหละจั่งว่าเพิ่นว่าให้มีสังคมปวารณามาตั้งแต่พุ้น คือสมัยพุทธกาลพุ้น ผู้น้อยก็บอกผู้ใหญ่ได้ ผู้ใหญ่ก็บอกผู้น้อยได้ เพิ่นบ่ให้ถือว่า เออ กูใหญ่กว่ามึง มึงบ่มีสิทธิ์มาบอกกู บ่แม่น หาลางเทื่อผู้ใหญ่ก็เฮ็ดบ่ถืก หาลางเทื่อผู้น้อยก็เฮ็ดบ่ถืก ก็สามารถที่สิบอกกันได้ นั่นล่ะเพิ่นจั่งว่าให้มีคำกล่าวปวารณาต่อกัน โยมก็ซ่าง พระก็ซ่าง คันปวารณาต่อกันแล้วก็สามารถที่สิบอกกันได้ อันใดบ่ถืกบ่ควรบอกผู้ข้าเด้อ จั่งซั้นจั่งสิแม่น บ่แม่นว่า กูสิเฮ็ดจั่งซี้ กูได้สิหยัง มาบอกกูบ่ได้ มันยากนำกูหยัง คันจั่งซั้นพระพุทธเจ้าก็โปรดบ่ได้ หาความดีบ่ได้ เอาบัดนี้ละครจักหน่อย